สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mameaw Channel ช่องที่จะพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกซีรีส์และภาพยนตร์ไปด้วยกัน เราจะพาคุณไปสู่จักรวาลสุดอลังการ กับหนังไซไฟที่เต็มไปด้วยจินตนาการเหนือขีดจำกัด Valerian and the City of a Thousand Planets หรือ Valerian พลิกจักรวาล ถ้าคุณชอบหนังที่มีฉากสุดตระการตา การผจญภัยในอวกาศ และเรื่องราวที่ซ่อนเงื่อนปมไว้อย่างลึกซึ้ง หนังเรื่องนี้อาจเป็นหนังที่คุณห้ามพลาดก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสปอยเต็ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับหนังและซีรีส์และเรื่องราวสนุกๆอีกเพียบเลย และถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องนี้แล้ว หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ คุณชอบหรือไม่ชอบหนังเรื่องนี้ตรงไหนมาแชร์กันได้นะคะ เอาละพร้อมเข้าสู่ภารกิจพิเศษในจักรวาลสุดล้ำกันหรือยัง ถ้าคุณพร้อมแล้วไปฟังสปอยกันเลย หนังเปิดเรื่องด้วยฉากพัฒนาการของอัลฟาสถานียานอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ที่ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ โดยเผ่าพันธุ์ต่างดาวเริ่มเข้ามาอาศัยรวมกันอยู่ ทำให้มันกลายเป็นมหานครขนาดมหึมา และศูนย์กลางความรู้จากทั้งจักรวาล จากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปที่ดาวมิวที่เต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์เพิร์ล สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ร่างเพรียว มีผิวสีมุกผิวมันวาว เผ่าของพวกเขาอาศัยอยู่รวมกันอย่างสงบสุข และมีวิถีชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติ พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านทรงเปลือกหอย บ้านของพวกเขามีลักษณะโปร่งเบา ตั้งอยู่ตามชายหาดและในน้ำ พวกเขาไม่ใช้เทคโนโลยีซับซ้อน ใช้พลังงานจากธรรมชาติ และไม่มีสงคราม ชาวเผ่าเพิร์ลไม่มีระบบเงินทอง ใช้ชีวิตเรียบง่ายและช่วยเหลือกัน พวกเขาเชื่อว่าพลังงานจากไข่มุกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และใช้มันอย่างระมัดระวัง บนดาวมิวมีทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดคือ Pearl Energy ซึ่งถูกบรรจุอยู่ในไข่มุก พลังงานจากไข่มุกเหล่านี้เป็นพลังงานบริสุทธิ์อันทรงพลังที่ใช้ขับเคลื่อนทุกสิ่งบนดาว และช่วยธรรมชาติคงอยู่ในความสมดุล แต่ไข่มุกเหล่านี้ไม่สามารถเพิ่มจำนวนเองได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่ง Mew Converter เจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์ที่สามารถผลิตไข่มุกที่มีพลังงานเหมือนกันออกมาได้อย่างไม่จำกัด ทุกเช้าชาวเพิร์ลจะนำไข่มุกที่ผลิตออกมาไปกระจายทั่วเกาะเพื่อให้ธรรมชาติของดาวมิวเติบโตและมีความสมดุล และเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์ก็เป็นกุญแจสำคัญของหนังเรื่องนี้ เจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์นี้มันสามารถกินวัตถุใดๆ แล้วสร้างสำเนาของวัตถุนั้นๆออกมาได้อย่างไม่จำกัด สิ่งที่สำคัญคือ มันเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่สามารถสร้างสำเนา Pearl Energy หรือพลังงานบริสุทธิ์จากดาวมิวได้และเป็นพลังงานทรงอานุภาพสูงมาก แต่แล้ววันหนึ่งสงครามก็เกิดขึ้นใกล้กับดาวมิว ชาว Pearl เขาใช้ชีวิตกันอย่างปกติไม่มีเทคโนโลยีอาวุธ และไม่รู้เลยว่าสงครามกำลังเกิดขึ้นบนหัว กองทัพของสหพันธ์มนุษย์ทำสงครามกับเผ่าเอเลี่ยนอื่นในอวกาศ เพื่อให้ได้ชัยชนะผู้บัญชาการอลุนฟิลลิสตัดสินใจใช้ระเบิดขนาดใหญ่ยิงใส่ยานของศัตรูทำให้ยานของศัตรูถูกทำลายและตกลงมาบนดาวมิว พอเห็นยานรบตกลงมาชาวเพิร์ลหนีไม่ทันทำให้ประชากรส่วนใหญ่ถูกเผาทั้งเป็นและตายในทันทีหรือจมหายไปในหายนะเหมือนอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนดาว คลื่นพลังงานจากการระเบิดทำให้ดาวทั้งดวงถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ แต่ก็มีชาวเพิร์ลเพียงไม่กี่สิบชีวิตที่รอดมาได้ เพราะพวกเขาหนีขึ้นยานอวกาศจากเศษซากของเทคโนโลยีที่ตกลงมาหลังสงคราม เจ้าหญิงลิโฮมินาวิ่งมาขึ้นยานไม่ทัน เพราะประตูยานล็อกและไม่สามารถเปิดออกไปช่วยเจ้าหญิงได้ทันเวลาแน่นอน เธอจึงติดอยู่ในซากเมือง เธอได้แต่ทำใจ และก่อนที่เธอจะจากไป เธอส่งสัญญาณพลังงานสุดท้ายของเธอออกไป วิญญาณพลังงานของเธอเข้าไปในร่างของพระเอกของเรา วาเลเรียน ที่กำลังนอนอาบแดดอยู่ริมชายหาด ซึ่งพลังงานของเจ้าหญิงลิโฮมินาที่ส่งออกมานี้ทำให้เขามองเห็นอดีตที่เกิดขึ้นกับดาวมิวและชาวเพิร์ล ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนฝันไปก็ตาม ภารกิจแรกของวาเลเรียนที่เป็นพระเอกและลอเรลีนที่เป็นนางเอกก็เกิดขึ้น หลังจากที่วาเลเรียนตื่นขึ้นจากฝันประหลาดที่เขาเห็นเหตุการณ์ทำลายล้างของดาวมิว เขาและคู่หูลอเรลีนได้รับภารกิจจากรัฐบาลให้ไปเอาเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์ สิ่งมีชีวิตสุดท้ายของดาวมิว จากตลาดมืดที่อยู่ในมิติพิเศษกลับมาให้รัฐบาล ทั้งคู่แทรกซึมเข้าไปในตลาดมืดและพยายามขโมยเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์จากพ่อค้าไอคอนซีเรียสพร้อมกับไข่มุกพลังงานของเผ่าเพิร์ลในขณะที่พระเอกนำเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์และไข่มุกพลังงานมาได้ แต่ก็ยังถูกไล่ล่าจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถหนีออกมาได้ และกลับสู่มหานครอัลฟาได้อย่างสำเร็จ นางเอกจึงดูแลเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์นี้อย่างดี และพกติดตัวไว้ตลอดเวลาในขณะที่วาเลเรียนและลอเรลีนกำลังเดินทางกลับ ผู้บัญชาการอลูนฟิลลิสแจ้งว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นที่ใจกลางมหานครอัลฟา มีพื้นที่ลึกลับที่เรียกว่าโซนตายหรือว่า Dead Zone ซึ่งขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีใคร สามารถเข้าไปได้ ขณะที่ผู้บัญชาการอรุณฟิลลิสกำลังประชุมเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอื่นในอวกาศ เผ่า Pearl ก็แอบเข้ามาโดยใช้เทคโนโลยีคล้ายชีวภาพเหนียวหนึบที่เรียกว่าเมือกชีวภาพ ยิงใส่ทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในห้องประชุมนี้ เมือกชีวภาพแข็งแรงมาก สามารถตรึงเป้าหมายเอาไว้ โดยไม่ให้ขยับ และจากนั้นก็จับตัวผู้บัญชาการฟิลลิสไป วาเลเรียนพระเอกไล่ตามยานของเผ่า Pearl ไป จนถึงเขตไร้สัญญาณของมหานครอัลฟา และจากนั้นสัญญาณของพระเอกก็ขาดหายไป เมื่อนางเอกอย่างลอเรลีนเห็นว่าสัญญาณของวาเลเรียนขาดหายไป หลังจากที่เขาไล่ตามยานของเผ่า Pearl เข้าไปในเขตไร้สัญญาณของมหานครอัลฟา เธอรู้สึกกังวลมาก และตัดสินใจเข้าไปช่วยเขาโดยใช้สองวิธีหลักๆ คือใช้ยานพาหนะใต้น้ำบวกกับดำน้ำบุกเข้าไปยังเขตไร้สัญญาณ และในที่สุดนางเอกของเราก็เจอพระเอกที่กำลังนอนสลบอยู่ เธอจึงทำการช่วยเหลือพระเอกจนฟื้น แต่นางเอกก็เห็นผีเสื้อที่นี่มีแสงสีที่สวยงาม บินวนเต็มไปหมดเลยอยากลองจับดู แต่พระเอกห้ามไม่ทัน ผีเสื้อที่มีแสงสีสวยนี้ก็เหมือนเบ็ดตกปลาของเอเลี่ยนเผ่าที่กินมนุษย์ จึงถูกเอเลี่ยนเผ่าที่กินมนุษย์จับตัวไป มันจับตัวนางเอกมาเปลี่ยนชุดสวยๆ ทีแรกนางเอกก็ไม่ยอมทำตาม แต่นางเอกก็คุยกับชาวต่างดาวนี้ไม่รู้เรื่อง จึงยอมยอมทำไปตามน้ำเพื่อให้มันจบจบไป โดยไม่รู้เลยว่าเธอถูกจับแต่งตัวแบบนี้ไปเพื่ออะไร วาเลเรียนไล่ตามมาช่วยนางเอกและได้พบกับบับเบิลนักแสดงแปลงร่างที่ช่วยพาเขาเข้าไปช่วยนางเอกอย่างลอเรลีน และลอเรลีนก็เกือบถูกบังคับให้เป็นอาหารของจักรพรรดิเผ่าของพวกมัน แต่พระเอกกับบับเบิลก็เข้ามาช่วยนางเอกได้ทัน และทำการหนี การหนีครั้งนี้ทำให้บับเบิลถูกฆ่าและตุยไปในที่สุด แต่ภารกิจนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในที่สุดวาเลเรียนและลอเรลีนมาถึงจุดโซนตายหรือว่า Dead Zone และพบเข้ากับเผ่า Pearl ที่เดินออกมาจากม่านสีรุ้งออกมาต้อนรับทั้งสอง วาเลเรียนเลยบอกว่าฉันขอพบผู้นำของเธอได้ไหม และเผ่า Pearl ก็ได้เชื้อเชิญทั้งสองเข้าไป หลังจากที่ทั้งสองผ่านม่านสีรุ้งที่เป็นทางเข้าสู่พื้นที่ลึกลับของเผ่า Pearl พวกเขาพบว่าเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างที่ดูเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาว Pearl รอบๆเมืองมีแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ที่ถูกกักเก็บไว้ เผ่า Pearl รวบรวมชิ้นส่วนเทคโนโลยีที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศมาต่อเติมเมืองของพวกเขา พวกเขาเล่าให้ทั้งสองฟังว่าดาวของพวกเขาถูกทำลายโดยสงครามที่พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บัญชาการอลูนฟิลลิสเป็นคนสั่งระเบิดยานของศัตรูทำให้เศษยานตกลงมาใส่ดาวมิวและทำลายล้างทุกอย่าง เผ่า Pearl ที่รอดชีวิตก็ต้องล่องลอยในอวกาศมานานหลายสิบปี และสร้างชุมชนใหม่ขึ้นมาในมหานครอัลฟา ราชาและราชินีของเผ่าเพิร์ลบอกว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายใคร พวกเขาเพียงแค่ต้องการเอาเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์นี้กลับคืน เพื่อให้สามารถสร้างไข่มุกพลังงานพิเศษได้อีกครั้ง ด้วยไข่มุกพลังงานพิเศษ พวกเขาสามารถสร้างดาวดวงใหม่เพื่อฟื้นฟูเผ่าพันธุ์ของพวกเขาได้ ผู้บัญชาการอลูนฟิลลิสที่ถูกจับมายังคงไม่ยอมบอกความจริง พยายามปกปิดเรื่องราวที่ตัวเองได้ทำลายดาวมิว และพยายามบอกชาวเพิร์ลจะไม่มีอยู่จริง เพราะถูกทำลายไปหมดแล้ว เพราะอย่างนั้นดาวมิวจะถูกตัดรายชื่อออกจากจักรวาล และพยายามขัดขวางเผ่าเพิร์ลทุกช่องทางไม่ให้มีตัวตน และบอกให้พระเอกกับนางเอกจัดการพวกเผ่าเพิร์ลนี้ให้สิ้นซาก แต่สุดท้ายผู้พันฟิลลิสเขาก็ถูกเปิดโปงต่อหน้าชาวเพิร์ลทุกคน และโดนจัดหมัดหนักไปหนึ่งป้าบ สลบเหมือบทันทีจากพระเอกของเรา และแน่นอนว่าไข่มุกพลังงานที่พวกเขาต้องการอยู่ในมือวาเลเรียน แต่มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งคือเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์ ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้ทุกอย่างก็จะเปล่าประโยชน์ พวกเขาขอให้วาเลเรียนช่วยนำมันกลับมาคืนชาวเพิร์ลเพื่อให้พวกเขาสามารถฟื้นฟูเผ่าพันธุ์ของตนเอง ลอเรลีนกำลังจะส่งเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์นี้คืนให้กับชาวเพิร์ล แต่วาเลเรียนกลับคิดว่าเราควรทำตามกฎระเบียบของกองทัพ และลังเลที่จะส่งคืนเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์นี้ให้กับชาวเพิร์ลเพราะมันเป็นทรัพย์สินของรัฐบาล ลอเรลีนพยายามพูดให้พระเอกเข้าใจว่าเผ่าเพิร์ลไม่ใช่ศัตรู และเขาควรทำในสิ่งที่ถูกต้องบางครั้งทำสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าการทำตามกฎลอเรลีนพูด สุดท้ายวาเลเรียนตัดสินใจส่งคืนเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์นี้ให้กับเผ่าเพิร์ล พวกเขาใช้ไข่มุกพลังงาน และเจ้าสัตว์ตัวจิ๋วมหัศจรรย์เพื่อเริ่มต้นกระบวนการโลกใหม่ของเผ่าเพิร์ลโดยพลังงานจากไข่มุกพวกเขาสามารถสร้างที่อยู่ใหม่และมีความหวังอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นกองบัญชาการอัลฟาก็ได้ส่งทีมทหารเพื่อมาช่วยเหลือพระเอกตรง Dead Zone หรือจุดที่พระเอกอยู่ และได้ติดตั้งระเบิดไว้ทุกจุด และระเบิดจะทำงานภายใน สี่ นาที แต่ราชาบอกว่ายานของเราได้พร้อมแล้ว เราก็พร้อมที่จะไปในหนึ่งนาที พระเอกเลยบอกว่าผมขอคุยกับพวกเขาก่อน ถ้าคุณไม่ให้ผมคุย คุณอาจจะไร้เกราะป้องกันไปตลอดกาล ราชาเลยยอมปิดสัญญาณรบกวน และให้พระเอกได้ใช้ยานลำเก่านี้ เพื่อติดต่อสื่อสารไปยังรัฐบาล ชาวเพิร์ลหลายตนออกไปเผชิญหน้ากับทหารที่ด้านหน้าม่านสีรุ้ง ด้วยท่าทีที่สันติและพยายามกล่าวทักทายสวัสดีแบบเผ่าเพิร์ลด้วยคำว่ามิโลอิเน่ ทหารหญิงก็ได้มาบอกกับนายพลว่าเราได้รับสัญญาณจากกระสวยอวกาศรุ่น Destiny ส องพันห้า และสัญญาณที่ติดต่อมาคือเสียงผู้พันวาเลเรียน วาเลเรียนพยายามบอกกับนายพลว่าพวกเราอยู่ในนี้ พวกเราปลอดภัยดี และช่วยหยุดการระเบิดครั้งนี้ด้วย ก่อนที่พวกคุณจะสั่งฆ่าพวกเขารอบสอง นายพลบอกว่าดาวมิวไม่มีแล้วในระบบจักรวาล วาเลเรียนพยายามบอกว่าเชื่อเถอะ พวกเขายังมีชีวิตอยู่ และต้นเหตุของเรื่องนี้คือผู้บัญชาการฟิลลิสที่พยายามปกปิดเรื่องนี้ และหลักฐานทั้งหมดก็อยู่ในนี้ นายพลบอกว่าฉันไม่สามารถปิดและเข้าถึงระบบปฏิบัติการได้ ต้องเป็นผู้บัญชาการฟิลลิสเท่านั้น ที่จะต้องเป็นคนออกคำสั่ง แล้วผู้บัญชาการฟิลลิสอยู่ที่นั่นไหม ให้นำตัวเขามา ผู้บัญชาการฟิลลิสไม่ยอมบอกความจริง จากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้นำตัวผู้บัญชาการฟิลลิสเข้ามาในกระสวยอวกาศรุ่นเก่า เพื่อที่จะได้สั่งการให้หยุดการระเบิดในครั้งนี้ แต่ผู้บัญชาการฟิลลิสไม่ยอมทำตาม และไม่ยอมบอกความจริง และทิ้งท้ายไว้อีกว่า ผมเป็นทหาร คนเป็นทหารจะต้องยอมตายเพื่อไม่ให้เสียเกียรติ และออกคำสั่งจัดการพวกมันให้หมด พอคำสั่งผู้บัญชาการฟิลลิสสิ้นสุดลง ทหารและหุ่นยนต์ก็จัดการตามคำสั่งทันที นายพลจึงสั่งการให้ทหารอีกคนที่อยู่ด้วยกันในห้องปฏิบัติการไปทำการหยุดยั้งการระเบิดในครั้งนี้ ในที่สุดก็หยุดการระเบิดครั้งนี้ได้สำเร็จ ท่านนายพลจึงบอกให้ทหารหน่วยรบที่รอดชีวิตอยู่ตรงนั้น รายงานสถานการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทหารจึงรายงานว่าเราพบหลุมขนาดใหญ่ เหมือนว่ามียานลำใหญ่พุ่งตัวออกไป ไม่พบผู้คน ไม่พบผู้พันวาเลเรียน และผู้พันเลโลลีน คิดว่าน่าจะติดไปกับยานลำนั้นด้วย แต่เราพบผู้บัญชาการฟิลลิสถูกมัดห้อยตรงเตงอยู่ นายพลจึงถามว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ทหารบอกว่ามีครับ นายพลจึงบอก งั้นดีเลย ให้จับกุมตัวเขามาทันที ตัดภาพมาที่พระเอกกับนางเอกที่ถูกชาวเพิร์ลปล่อยกระสวยอวกาศทิ้งไว้นอกยานอัลฟา พระเอกบอกผมได้ติดต่อรัฐบาลไปแล้ว เดี๋ยวสักสองชั่วโมง พวกเขาน่าจะมาถึงยานของเรา คุณดีใจไหมที่ได้อยู่กับผมตั้งสองชั่วโมงแน่ พระเอกถามนางเอก และเราจะได้คุยเรื่องอนาคตของเรากันด้วย นางเอกถาม อนาคตหรอ อนาคตมีอะไรบ้างหรอ พระเอกบอกมีคุณ มีผม แล้วก็มีเรา พร้อมกับหยิบแหวนที่ทำจากไข่มุกของชาวเพิร์ลมาเซอร์ไพรส์ ความโรแมนติกนี้ทำให้นางเอกอย่างลอเรลีนประทับใจมาก พระเอกบอก ลอเรลีน คุณจะให้เกียรติมาเป็นภรรยาของผมไหม นางเอกเลยจูบพระเอกอย่างดูดดื่ม พระเอกบอกแบบนี้คือตกลงแล้วนะ จากนั้นหนัง ก็ตัดจบลง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวาเลเรียนพลิกจักรวาล หนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับคุณ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย แล้วคุณคิดว่าถ้าคุณเป็นวาเลเรียน คุณจะเลือกช่วยเผ่า Pearl หรือปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด และคุณคิดว่าผู้บัญชาการฟิลลิสควรได้รับโทษรุนแรงกว่านี้ไหม หรือได้รับโทษแบบไหนจึงจะเหมาะสม หรือคิดว่าเขามีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาต้องทำแบบนี้ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าคุณสนุกกับสปอยในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะเรามีสปอยหนังสนุกๆมาลงแบบนี้ให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในสปอยคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ